ครับ ไหน ไม่มีพี่ พี่วิ่งดูเอโร่สีเหลืองเลยครับวิ่งดูเอโร่สีเหลืองครับเนี่ยฝากด้วยอุ้ยมันมาช้าจังเลยวะ แป๊บหนึ่งพี่รอสมาชิกด้วย <laughs> ใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องรีบ ไปไปเราไปค่อยๆไปไป เขายังไม่มากันเลย ไม่ต้องรีบตรงนี้ยังเป็นแค่จุดขี่ฟรีสไตล์ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะล้อจะหมดแรงก่อน ซ้ายซ้ายวู้ เดี๋ยวตรงนี้ไม่ไปทางโน้น เดี๋ยว <laughs> มันอันเดียวกันเลยพี่แต่ว่ามันเนี่ยอยากให้ขึ้นตรงนี้ แต่มันไปออกไปเดียวกันแหละ ไปไป ไป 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 ตรงนี้เหมือนมัน ฮึบ อย่าไปเร็วเช้ามันยังไม่ได้แข่ง เดี๋ยวถึงแข่งกันค่อยซัดกัน
อ๋อมันมีป้าย
ใช่พี่ตรงนี้ตรงนี้จะมี น่ะป้ายสีเหลืองข้างบนเห็นไหม ใช่แต่ข้างบนก็ออกนู้นอยู่ดี ไปไหนกันแล้วอ่ะ น้องๆไปไหนกันแล้ว เฮ้ยมันขึ้นไปทำไมนู่นวะ โอ้ตาย เออตาย โอ้ยบางคนแม่งวิ่งมานี่เลย <laughs> ไม่เป็นไรทางเดียวกันนั่นแหละ มันไปไหนกันวะไอ้พวกนั้น
ไม่ลืมดูลูกศร
ตรงนี้ตรงนี้มาเนี่ยมาเนี่ยอยู่เนี่ย มาเนี่ยเดี๋ยวรอนี่ก่อนแหละ โอ้โหตาย เสียงอะไร
อ๋อตอนตอนลงตอนลงแน่เลย
ฮะ เสียงอะไรพี่ รอ ตอนลงเหรอ
ชาร์จเต็มตื้อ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 
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ รอก่อนพี่พี่เบิร์ดจะไปไหนจะรีบไปไหน รอก่อนใจเย็น โอ้พวกนี้รัดคิวมาให้ไปตรงไม่ไปกัน เมื่อกี้ไปไหนกันกลุ่มแรกไปไหนกันแล้ววะมันดูทางหรือเปล่าวะ
เอ๋จ้าเอ๋ทำไมไม่ไปกันล่ะครับ
รอ นี่ พี่ไปเลยแบตหมดก่อน เออทำไมมาทางนี้พี่ก็ยังงงอยู่
เออทางนี้ใกล้กว่าเลย
ไม่ใช่มันมันจริงๆมันอย่างเงี้ยเราออกก็ออกมาเร็วไง
อ้าว ตรงนี้ก็มาได้อะ
ไปแล้วครับ
ล้อพี่โยเป็นไร
ไม่รู้มัน overcharge เปล่าอ่ะ
อ๋อ
ขี่เลยใช่มันโอเวอร์ชาร์จ อีกก็หายไป
เทียบ
โจโจงอยู่ไหนเนี่ย
เทียบ
พี่เทียบไปรอข้างหน้าเลย พี่ไปรอข้างหน้าเลย พี่เส้นนั้นมันรวมกันนิดนึงมันอ้อมไปเฉยพี่ พี่มานี่ก็ได้พี่เทียบ
ไปทางนี้ใช่ไหม
พี่เทียบ
ไม่ทางนี้เฮียโก้อยู่แล้ว
ไป
นี่ไงแก๊ปอยู่นี่ไงมาแล้ว ได้แล้วได้แล้วแก้แล้ว แก๊ปเปิดวาล์วไว้เปล่า เปิดไว้เมื่อกี้ผมพูดไม่มีใครตอบผมเลย ไม่ได้ยินไงไม่รู้ว่าเปิด
เออ
ผมรู้ไงว่ามันต้องย้อนกลับ
ไม่รู้
ไปเล่นอะไรกันมาเนี่ย ไปเลยครับไปเลยครับ ไปเลยครับไปเลยไปเลย
ไปพี่ โจไอโจงอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ได้ขี่นานรู้สึกขาอ่อนเรี่ยวอ่อนแรง สามสี่
ไปเลยพี่ฮอปไปเลยครับไป
มึงออกไปแล้วเหรอมึงออกไปแล้วเหรอ
ไปเลยค่อยไล่ไปไปเลยไปเลย
เอาไปเฮีย
หมดยังหมดยัง
เหมือนจะมีอยู่กลุ่มหนึ่งนะที่บอกว่าเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาตามมาทีหลังเพราะว่าน่าจะรู้ทางแล้วล่ะ
เฮียนุ่มล่ะ
น่าจะกลุ่มเฮียหนุ่มนั่นแหละ
เอาเลย
ใช่ใช่
ไปเรากันไป เรารู้
ไปไปไปเลยเฮียไปเลย
ไป
ผมก็ว่าใครขี่ลัดมาจะตามที่ไหนที่ไหนได้เฮียอ่าเลย
โอ้โหอาจารย์ ซัดก่อนเลย เฮียอยู่นู่นได้ขี่บ้างไหมเฮต้า
ขี่เลยเฮีย
เอาเลย
ใช่ผมเนี่ยวิ่งได้ห้าร้อยโลเองนะ คิดดูอ่ะสองปีอ่ะห้าร้อยโลอ่ะ
สุดยอด
ไม่ได้วิ่งเลย ไม่ได้วิ่งได้เป็นปีเลยเฮีย
ไม่มีเพื่อนด้วย
นั่นแหละ
เออ
ไม่ได้วิ่งเลย
ดีเฮียเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนรางสไลด์เลยใช่ไหมโอ้รอบนี้สบายกัน
ไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
<laughs> สบายแล้วเนี่ย เฮ้ยป้ายเหลืองหาย เออเห็นปะอ๋อมีอยู่ พลิกไม้ ครับ พี่ฮอปสวัสดีครับ โอ้ โอ้โหตาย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  เป็นไรพี่เต๋ ไปพี่เต๋ไป ไปก่อนเลยไปก่อนเลย ไปสินาย ไปสิ ไม่เปิดเพลงอ่ะ เอ้ยปลุกอารมณ์หน่อยสิ เอ้ย อะไรแข็ง เอ้ย โอ้ ย่อหน่อยย่อหน่อย ย่อหน่อย พี่เทพพี่เทพไปรอตรงเนินตรงคอกวัวพี่ เนินคอกวัวพี่เนินคอกวัว โหดร้ายโหดร้าย โหดร้าย เออ โหดร้ายไม่เป็นไรเกาะกลุ่มกันไป เนินคอกวัวเลยพี่พี่เทพไปเลยพี่ ไปครับ โอ้โห โดดโชว์ไปหนึ่งดอกครับ เอ้ยอย่าไปอยู่ไอ้สิ บวกอย่างเดียวครับ บวกอย่างเดียว ไป มองป้ายเอโร่ด้วยนะครับมองป้ายเอโร่ด้วย ไปเลยครับไปเลย มองป้ายเอโร่เหลืองด้วยนะครับ ไปเลยครับไปเลย ถูกแล้วครับนั่นแหละ ไป ไปอย่าหยุด อย่าหยุด อย่าหยุด อย่าหยุดสิอย่าหยุด อย่าหยุด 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 โอ้ย โอ้ยโอ้ย
นิดนึงครับบริหารเข่าวันนี้
โอ้ยโอ้ย อะไรพี่อะไรพี่ชี้ไปไหน โอ้ยโอ้ย โอ้ยกิ้งไปแล้วหนึ่งคนครับ ไปครับบิดบิด โคตรมันครับอย่าหยุดสิอย่าหยุดสิ หยุดทำไม หาลายสิครับ อย่าหยุดสิ หาลาย โอ้มัน ยังไม่สาง เป็นไงเฮียเฮียมาเฮียมาสบายเลยอ่ะ ฮะ เฮียสุดยอดอ่ะ เฮียโคตรชิวอ่ะ
เหนื่อยเลยเอาสักต่างเลย
มันขี่ตามกันแล้วมันมองมันมองให้น้ำไม่เห็น
ไปเลยพี่อ้อยไป ไป ไปทางไหนเลือกเลยเลือกเลือก
สั่นทั้งตัวเลยนี่
มีเยอะอีกมีเยอะเยอะ
โอ้ยถ้าหนักกว่านี้ก็เข็นแล้วเฮีย
เยอะ ขยับใช่ไหม ขยับเลย
ฮัลโหลครับ
ไปแล้วพี่วังไปแล้วพี่วัง
อ่าครับผม
พี่ไม่ต้องใช้เครื่องเยอะช่วงนี้พี่
เออ
เบาไว้เบาไว้
เป็นวันจันทร์แล้วกัน
สนุกครับยัดไปเลย
เออ
วี ไอ พี พี่ วี ไอ พี วี ไอ พี อ่ะ
นี่ โอ้พี่เป้เหรอพี่เป้อยู่ไหน <laughs> มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว โอ้พี่เป้ขี้เก่งเยอะ <laughs> ลุ้นลุ้น เออ
ไปก่อนดีกว่า
เอกอยู่ข้างหน้า เอกอยู่ข้างหน้า
เอาไปตอบผมไปไหนวะ หมดแล้วเหรอ
ยังมีมาแต่ก็
ไปเลยพี่
เมื่อกี้เพื่อนพี่โอ overcharge ไง
อ๋อมันลงมานิดนึงเอง
ไปดึงแรงดึงแรงโอ
ป้าแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมีไม้ครับ ครับครับ อย่าไปกลัวพี่ขี้ก็เหยียบไปเลย ฮะ ยังพี่
ไปเรื่อยๆเนาะ
ไปเรื่อยๆพี่ใช่
แต่มันรอถ่ายมันมันมันไม่
ใช่พี่ก็เอาเป็นบางคนจุดๆเดี๋ยวต้องไปรอเดี๋ยว
เท่าที่ได้นะ
ใช่ใช่ใช่ ถ้ามันช้าเกินไปพี่ก็เหยียบไปข้างหน้าต่อไปดูเออ วิ่งตามลูกศรไปอะพี่ที่มันจะไปโผล่ตรงน้ำตกพอดีตอนนี้ชุดชุดเช้าอะ
อ๋อนี่เราไปเจอกันตรงนี้ก่อนนะ
ใช่ใช่ชุดเช้าพี่ก็พี่จัด ฮะ เออไม่ไม่ไม่ใช่ปล่อยตัวอีกที่หนึ่งพี่พี่ก็ไหลไปถ่ายเรื่อยๆพี่เทียบ ไปไหนพี่ออย
ผมมาดูหลัง
อ๋อนี่ <laughs> พี่ออยพี่ออยกว่า